สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันกนิษฐ์สุขาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนางสาววรังคณาวรวรค่ะ รับบทเป็นประพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแสงเทียนชัยชนะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกอรจอมมีพันธ์ได้เป็นแม่กิมเนย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทับทิมเล่นเป็นแม่อุไรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรรณภาอันดับค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจารุวัฒน์ชัยพิบาลครับ
วันนี้ช่างเป็นวันดีเสียจริง พ่อจะแนะนำหญิงที่เหมาะสมแก่ลูกให้ได้รู้จัก หล่อนมีชื่อว่าแม่กิมเนย
ประพันธ์เมื่อได้เห็นแม่กิมเนยก็เกิดความนึกคิดว่าหล่อนนี่ช่างคล้ายคลึงกับซินฮูหยิน การแต่งตัวดูราวกับต้นคริสต์มาส การพูดจาก็พอใช้ เมื่อประพันธ์ได้เห็นหญิงงามนางหนึ่งก็อยากใคร่ที่จะทำความรู้จัก ประพันธ์จึงสืบความจนได้รู้ว่าหล่อนชื่อว่านางอุไรพรรณโสภณ เป็นลูกสาวของพระพินิจพัฒนากร ไม่นานทั้งสองก็รู้จักกันโดยมีประไพที่คอยให้ความช่วยเหลือ ในคืนนี้เป็นงานฤดูหนาว
โทษนะคะไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อประพันธ์ครับ กลับมาจากประเทศอังกฤษ
ดวงตาที่เป็นประกายของอุไรช่างเย้ายวนหัวใจชายหนุ่มของประพันธ์เสียเหลือเกิน ประพันธ์เอามือไปสัมผัสเอวของหล่อน ดูหล่อนช่างสนุกไปกับเสียงเพลงอันไพเราะ เหมาะกับท่าเต้นของเธอเองดูมีเสน่ห์ไม่น้อย ดูท่าเธอคงเป็นผู้หญิงที่ทันสมัยจริงๆ เธอทำให้หวนคิดถึงเมืองอังกฤษ
น่าเสียดายเสียจริงเลยนะครับ ถ้าคราวหน้ามีโอกาสอีก
เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านมา ประพันธ์ก็จะคอยหาโอกาสที่จะอยู่ใกล้ชิดกับแม่อุไรเสมอ ครั้นในงานแต่งไฟทางลำน้ำ
ช่างบังเอิญเสียจริงเลยนะคะที่ได้พบคุณอีกครั้ง ผมว่าเราไปหาที่เงียบๆนั่งคุยกันจะดีไหมครับ
ทั้งสองมีความคุ้นเคยกันมากขึ้น และมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เมื่องานฤดูหนาวผ่านมาอีกครั้ง ทั้งสองจึงพากันไปร่วมงาน
ผมดีใจมากที่ได้มาพบคุณอีกครั้ง ราวกับวันแรกที่พบกัน ฉันก็ดีใจเช่นกันค่ะ วันนี้งานสวยจังเลยนะคะ
เคยกลายเป็นความสนิทสนมมากขึ้น อุไรเริ่มเปิดใจให้ประพันธ์เข้ามา และในทุกๆคืนประพันธ์ก็จะพาแม่อุไรไปเที่ยวเสมอ และประพันธ์ก็มีความพึงพอใจในตัวของอุไรมากเช่นกัน เพราะหล่อนเป็นคนน่ารักและมีความทันสมัย ทำให้ประพันธ์ตกหลุมรักหล่อนอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ครั้นในงานฤดูหนาว ประพันธ์ได้เผอิญเจอกับแม่กิมเนยที่ร้านของเจ้าคุณภักดี
สวัสดีค่ะเจ้าคุณภักดีเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมก็สบายดีครับ
อ้าวคุณประพันธ์จะไปไหนเหรอคะ
คือผมมีธุระนิดหน่อยครับ
คงจะเป็นงานด่วนรีบรอ ว่าจะชวนคุณมานั่งคุยกันก่อนแต่
เห็นทีจะไม่ได้แล้วครับงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนนะครับ
แท้ที่จริงแล้วประพันธ์ได้นัดพบกับแม่อุไรว่าจะไปรับที่ราชภัตตาคาร ครั้นที่ประพันธ์และอุไรเดินผ่านร้านเจ้าคุณภักดี แม่กิมเนยเห็นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง และไม่พูดกับประพันธ์อีกเลย ณ บ้านถนนหัวลำโพง
มันเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออก
จะให้พ่อไปขอแม่อุไรให้แก่ผม
แต่พ่อไม่ชอบผู้หญิงเยี่ยงแม่อุไรเสียเลย
ลูกรักหล่อนและลูกต้องการที่จะแต่งงานกับหล่อนด้วย
ลูกจะรู้ได้อย่างไรว่าหล่อนไม่ได้ผ่านมือชายมามาก
ลูกคบกับหล่อนมาทำไมลูกจะไม่รู้
เขาว่าบ้านนั้นเรากับโรงเรียนฝึกหัดเจ้าชู้เชียวนะลูก
แต่ลูกรักหล่อน ต้องการแต่งงานกับหล่อนด้วยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็รออีกสักปีหนึ่งเถิดแต่ถ้าล่วงไปปีหนึ่งแล้วหล่อนกับลูกยังมีความรักอยู่พ่อก็ไม่ขัดใจ
คงรอปีหนึ่งไม่ได้แล้วค่ะคุณพ่อเพราะตอนนี้ผมมีหลานให้คุณพ่อเสียแล้ว
ถ้ากิมสุขพอถามเช่นนี้พ่อก็สิ้นพูด
การแต่งงานของประพันธ์ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต มีผู้ใหญ่ชั้นสูงมาร่วมงานกันอย่างมากหน้าหลายตา หลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันแล้ว จึงได้ตกลงที่จะไปฮันนีมูนที่หัวหิน กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ